สวัสดีครับตรวจซ่อมเครื่องซักผ้าซัมซุงกันครับถังปั่นแห้งไม่ทำงานมาดูคลิปตอนที่2กันดีกว่าครับ หลังจากที่ผมได้เปลี่ยนไดเข้าไปแล้วนะครับ ได้ใส่เบรกเข้าไป แล้วขันน็อตสกูตเตอร์แล้วครับ เรียบร้อยแล้วตอนใส่เราก็ช่องนี้ของซัมซุงมันจะกว้างอยู่นะครับเราจะไม่ได้รื้อถัง แล้วก็เข้าไปเลยเข้าไปแล้วก็ตั้งใส่น็อตแล้วขันครับยึดสกูตเตอร์ทั้ง4ตัว4ด้าน ส่วนเบรกนี่ตัวนี้จะไม่มีนะครับปกติบริษัทก็จะไม่ทำมา ผมเห็นว่า มันน้ำมันชอบไหลลงมาตัวนี้นะครับมาถูกตัวนี้แล้วก็ล้นตัวนี้ลงมาถูกไดทำให้ไดไหม้ไดพังเร็วผมเลยออกแบบ พลาสติกกันน้ำครับ เจาะรูตรงกลาง ของมอเตอร์มีเพลาของมอเตอร์ลงครับมันจะรูเล็กประมาณ4หุนครับ แล้วก็ยึดด้วยน็อตฐานเบรกครับ3ตัวมันก็โอเคแน่นแล้ว กันน้ำลงมามันจะไหลออกลงพื้นไม่เข้าไดนะครับ โอกาสจะทำให้ได โดนน้ำนี่จะ น้อยมากครับ พอประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่เบรกกันครับเบรกตัวนี้นี่สำคัญที่เราต้องสอดตัวนี้เราต้องแหย่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขยายภาพให้ดู ครับ สอดตัวนี้เข้าไปครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อกนะครับ ล็อกเข้าที่เดิมนะครับ ครับมันจะล็อกแล้วครับเราหมุนไปข้าง ขวาจะล็อกปั๊บครับ แล้วตัวนี้เราก็ดึงสลักไปนะครับสลักพลาสติกนี่ พอดึงสลักพลาสติกไปก็มันจะเห็นตัวนี้ใช่ไหมครับนี่เราก็เอาเข้าใส่ไปเลย ใส่เข้าไปเลย วิธีตอนรื้อเราก็สังเกตเอาครับมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ อยู่ลักษณะอย่างนี้ ครับอยู่ลักษณะอย่างนี้ เบรกก็สปริงเบรกก็จะลงไปพอดีแล้วตัวนี้เราก็ลูดลงมาครับ ดึงลูด ใส่สลักตัวนี้ครับ ครับครับจะล็อกครับ ตัวนี้มันเปิดฝาอยู่นะครับฝาถังข้างบนเปิดอยู่มันจะ ไม่เบรกนะครับมันจะปล่อยเบรกให้หมุนให้ไดหมุนนะครับ ครับผม มาดูยางกันครับ ทีนี้สำหรับยางตัวเดิมนะครับที่ผมรื้อออกจากถังมาแล้ว วิธีรื้อก็ เราจะ ดูด้านล่างข้างใต้ดู ด้านล่าง ข้างล่างนะครับ มันจะเห็น ถ้าถอดมอเตอร์ออกปุ๊บมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ช่วงตรงนี้ ครับ เห็นไหมครับอยู่ช่องตรงนี้ ครับอยู่ตรงนี้ เรา ก็ ตอนเราจะเอาออกเราก็กดเดือยตัวนี้ กดเดือยตัวนี้ กดเรียงไปเรียงไปแล้วก็ดันออกดันกดแล้วก็ดันกดแล้วก็ดันครับมันจะดีดออก ครับบังเอิญผมไปหาซื้อแบบนี้ไม่มี ของซัมซุงผมเลยได้ แบบนี้มาครับแบบเป็นเกลียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียวหมุน ตัวนี้จะหมุนออกนะครับหมุนออกปึ๊บ ครับตัวนี้เราก็ใส่ลงไปในถังนะครับ มาใส่กันดูครับ แล้วตามด้วย เราก็ถ้าเราใส่ลงไปปั๊บ กดไว้นะครับตัวนี้กดไว้แล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปเลย ครับหมุนตัวนี้เข้านะครับ หมุนตัวนี้เข้า ครับหมุนเข้าอย่างนี้ครับ พอเราหมุนเข้าอย่างนี้แล้ว ให้แน่นนะครับให้แน่น มันจะได้รัดขอบถังกับยางนี้ให้ติดกัน ครับให้ติดกัน หมุนให้แน่นมันก็จะอยู่เองครับ เพื่อถ้ามาใช้การไปยามกระชากไปกระชากมาตัวนี้มันจะคลายออก เราก็ สามารถใช้ ปลายหัวแรงนะครับ ใช้ ปลายหัวแรงตัวนี้นะครับ เจาะเข้าไปตรงที่ตัวนี้นะครับ เจาะเข้าไป ครับ แล้วก็ได้น็อตมาขนาดนี้ครับ ขนาดน็อตมาขนาดนี้นะครับใน น็อตปลายแหลมนะครับน็อตเกลียวปล่อยขนาดนี้นะครับ แล้วก็ขันเข้าเลยครับขันรูที่เราเจาะให้เจาะให้ได้ขนาดน็อตนะครับขันเข้าไปครับ ขันด้วยไขควงขันเข้าไป ครับขันเข้าไปปั๊บอย่างนี้ครับ มันก็จะโผล่ออกมาขนาดนี้ มันจะล็อกกับตัวนี้ไว้พอดีเวลาเครื่องทำงานมันจะไม่ขยับไปไหนครับมันจะไม่ขยับไปไหนมันจะแน่นตลอดจนกว่ายางตัวนี้นี่จะ เสื่อมสภาพครับ ถ้าเสื่อมสภาพยางยังใช้การได้ถ้ามันไม่เสื่อมสภาพถ้าไม่เสื่อมสภาพยางเส้นนี้ใช้ได้แต่สปริงตัวนี้ขาดหรือมันเข้าสนิมก็เปลี่ยนซินตัวนี้นะครับซิน รัดยางนะครับได้นะครับต่อไปครับ มาประกอบกันเลยครับ ตอนใส่แล้วก็ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่เดิมนะครับ อย่างนี้นะครับเข้าไปที่เดิม แล้วก็ใช้มือกดไว้แล้วก็ไปหมุนเกลียวด้านใต้นะครับ ผมจะไปหมุนข้างใต้ดูนะครับจะให้คนกดให้ ผมได้หมุนเกลียวเข้าไปได้2รอบแล้วนะครับ จะค่อยๆดันไปนะครับ ใช้ไขควงดันนะครับ มันอยู่ในมากเลย ดันไปเรื่อยครับ ดันเกลียว ถ้าเราหมุนเกลียวได้ที่แล้วเราก็หมุนตัวนี้เข้าไปเลยครับ ใช้ไขควงดันครับ หมุนหมุนไปครับ พอเวทีแน่นแล้ว ผมจะมาพาดูเทคนิคเวลาล็อกนะครับ ถ้าเราหมุนได้แล้ว เราก็ใช้ตัวนี้เลยครับ จิ้มไปที่ตัวนี้นะครับ ที่ขอบ ยางนะครับ จิ้มแล้วก็ครับ ใช้หัวแรง ดันเข้าไปครับ จะเป็นรูนะครับ จะเป็นรู ตามด้วยน็อตนะครับ ตามด้วยน็อตเราไปหาน็อต ใช้ควงยาวขันเข้าไปเลยนะครับ เพราะเราใช้ปลายหัวแรงทำเป็นเกลียวแล้ว ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ ล็อกด้านเดียวก็พอแล้วครับ ถ้าเราล็อกตัวนี้ปุ๊บเกลียวมันจะไม่มีสิทธิ์ หมุนออกไปด้านใดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ คือนี้แหละครับ เทคนิคการล็อกยางครับ ถ้าเราไม่ล็อกในโอกาสออก ได้ยาก โอกาสออกง่ายมากนะครับ มันจะทำให้ยางหลวมแล้วก็น้ำไหลลงครับก้นถัง ครับผมมัน เสร็จแล้วครับ เรามาใส่ถังอบกันเลย พอเราใส่โถหรือถังปั่นแห้งลงไปแล้วก็ขันน็อต ด้านใต้นะครับ ขันยึด ถังอบหรือถังปั่นนะครับ ประแกตัวทีเบอร์8นะครับ ขันล็อกให้แน่นนะครับ ครับผม โอเคแล้วครับ มันจะมี2ตัว ตัวหนึ่งล็อกมอเตอร์ ตัวหนึ่งล็อกถังอบนะครับ ถังอบหรือถังปั่น ให้แน่น ต่อไปก็มาจัดการเดินสายไฟ เปลี่ยนได้ไหม ตัวนี้สายเขียวก็จะลืมขันลงดินสายดินให้มอเตอร์ด้วยนะครับ เผื่อไฟดูดลูกค้างนะเวลา น้ำโดนได้นะ ก่อนอื่นก็ต้องขันให้แน่นนะครับ ใช้ขันที่ฐานตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ฐานตัวนี้เป็นฐาน ยึดสำหรับมอเตอร์นะครับ ไม่มีหางปลาก็อย่างนี้เลยครับ หางปลาไม่มีก็อย่างนี้ครับ เพราะว่าหางปลาแมวคาบไปกินหมดแล้วครับ เอาแน่นครับผม โอเคแล้วมันก็สัมผัสกับโครง ของมอเตอร์แล้วครับมันก็มาลงพื้น ลงโครงถังโครงถังจะเป็น เหล็กนะครับหรือสังกะสีบาง แต่ถ้าให้ดีก็ต้องไปบ้านลูกค้าก็ต้องลงสายดินตัวนี้ขันใส่น็อตตัวนี้ลงกับพื้นดินที่มีน้ำชื้นหรือ พื้นดินชุ่มนะครับมันจะลงดินไฟจะไม่เข้าไปหา บุคคลที่เขาใช้เครื่องนะครับ คือ ต่อไปก็ เดินสายไฟครับสายไฟของซัมซุงก็ระบบเดิมครับ ขาวใส่ขาวครับ แดงก็ใส่แดงน้ำเงินก็ใส่น้ำเงินครับ ตัวนี้ผมได้พันเทปเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็เสร็จแล้วเหลือตัวเดียวครับ จะให้ดีก็ต้องบัดจีตะกั่วด้วย บังเอิญตะกั่วผมมันหาไม่เจอครับมันเหลือน้อยเต็มทีแล้ว ไม่ได้เข้าไปซื้อไม่ได้สั่งมาเลย ก็ต้องใช้ เวลาต่อสายไฟแล้วก็ ต่อให้ดีๆให้แน่นนะครับ ไม่ให้มันหลวม เผื่อมัน spark กระแสไฟ spark ใดก็ทำงานก็ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ ที่ควร ส่วนเทปเราก็พันกันน้ำให้ดี ครับผม เอา ที่ดี เอาที่สบายใจนะครับ ส่วนปลั๊กตัวนี้ก็ ไม่เป็นไรครับมาลองกันเลยครับเดี๋ยวผมเก็บสายทีหลังก็ได้ ลองให้ดูก่อนว่ามันจะโอเคดีไหม เสียบปลั๊กแล้วครับ ผมจะลอง ถังอบนะครับ ดูครับ ดูด้วยกันเลย มาดูด้วยกันเลย ครับ ใส่ฝาปากถังก็ ตัวนี้เดือยตัวนี้สอดเข้าไปนะครับเห็นไหมครับเดือย สอดเข้าไป เดือยตัวนี้นะครับ ให้มันเข้ากับตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ดันเข้าไป ครับ ครับ ดันเข้าไป ดันให้ที่จะดัน ครับเข้าไป ครับจะเข้าไปแล้วกดด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็น เดือยล็อกเห็นไหมครับเดือยล็อก เดือยล็อกฝาถัง ครับเข้าไปแล้วตัวนี้ครับตัวสองครับเข้าไปแล้วตัวสามนะครับ ตัวสามจะแน่นนิดหนึ่งครับ ด้านหลังมันยังไม่เข้าดีเลย ครับ ขยับเข้าไปโอเคครับ เข้า แล้วครับสนิทแล้วนะครับ ครับวิธีเข้า แล้วเรามาดูวิธีใช้งานถังอบ ลองสตาร์ทเครื่อง ก่อนสตาร์ทต้องฝาตัวนี้ลงด้วยนะครับมันจะมีดึงเบรกแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟแล้วก็ เปิดนาฬิกาด้วย ครับเสียงไดหมุนแล้วนะครับ ครับ หมุนแล้วนะครับตัวนี้ขณะนี้หมุนแล้วนะครับ ผมจะลองเปิดเบรกดู เบรกจะหยุดดีไหม นะครับ หมุนนะครับหมุนนะครับไดหมุนนะครับ เบรกก็โอเคอยู่นะครับจะค่อยๆหยุดของมันเอง ครับโอเคครับผม ลองมาดูทางนี้ลูกค้าก็ว่ามันใช้การได้อยู่แล้วก็มาลองดูทดสอบให้เขาดูว่ามันใช้การจริงได้ไหมได้ดีไหม ก็โอเคอยู่นะครับถังปั่นถังซักก็ของเขาว่าใช้ได้ก็ใช้ได้นะครับผมจะไม่ ทำอะไรเลย มันใช้ได้ก็ไม่ทำอะไรของเขาแหละ โอเคอยู่นะครับกลับซ้ายกลับขวาได้อยู่ครับ แต่ ซัมซุงมันจะช้านิดหนึ่งนาฬิกามันถึงจะกลับ ประมาณ3 วิ ก็สกปรกมากครับสกปรกมากก็ประมาณสกปรกมากครับ หมุนนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับผมด้วยนะครับจากช่างแหวงครับผมสวัสดีครับ